ส้มโอ pomelo กินวันละลูกก็พอเนาะ ว้าว ฉ่ำมากเลย ส้มโอเหี่ยวมันก็จะปอกยากนิดหนึ่งนะ นะ ประมาณนี้ ถ้ามันไม่เหี่ยวมันก็ปอกง่าย แต่ในที่สุดเราก็จะปอกกินจนได้ นะ สองมือ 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 ก็จะเละๆหน่อย แบบนี้ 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 มันเหี่ยวเนาะ มันก็เหนียวเหนียวหน่อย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  จุ๊บ ฉ่ำๆ เอาปอกง่าย เอาปอกง่าย ปอกกินง่าย เออ เห็นบ่ อันนี้ปอกกินเองเนาะ เราก็จะปอกง่ายๆ เราก็จะแงะออกมา โอ้ อันนี้มันกลีบซ้อนกัน เดี๋ยวกันนะ นี่ กลีบเดี่ยวแบบนี้ กลีบแบบนี้ เราก็อาจจะตัดไอ้นี่ออก เออ เหี่ยวๆ ตัดยากนิดนึงพี่น้อง ใครมีเล็บก็จิกก็ไปเลย ก็เป็นตากินนะพี่น้อง เอามีดตัดจ้ะ ตัดเนี่ย เอากินเลยเนาะ กินเลยเนาะ อันนี้แกะกินเองเด้อเนี่ย แกะกินเองเรา มากินๆ พี่น้อง ปอกบ่สวยปานใดดอก ส้มโอเหี่ยว ทุกวันนี้ส้มโอแพงมาก ราคาขึ้นปีนี้เป็นสองเท่าเลย มา เพื่อนๆ กินด้วยกัน อันนี้ทองดีเนาะ หวานติดเปรี้ยวนิดๆ ขึ้นห้างอะแพง ขาวแตงกวา อะไรขาวอะไรไม่รู้อีก ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมชม ดูกันเพลินๆ จ้ะ เบาสมองจ้ะ เนอะ กินของไทยๆ บ้านๆ เราเนี่ยแหละนี่ ราคาพอสมควร เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.